ยังค่ะ อ่าขอ บุคคลต้นแบบของเราในวันนี้นะคะก็คือคุณลุงสามารถค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
ดีครับ
อ่า คุณลุงอ่าบอกประวัติส่วนตัวนิดนึงค่ะคร่าวๆค่ะชื่ออ่า
อ่าผม นายสามารถ รุจิภักตร์ประวัติคือลุงมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปะอินนะเพราะในชุมชนบ้านลุงก็จะทำนากัน
อ๋อ
แต่ทำนาแต่ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็เข้ากรุงเทพแล้วก็เสร็จไปมาอยู่ใต้นี่แล้วก็เห็นว่าพื้นที่มันมีน้อยน้ำท่วมประจำทุกปีก็เลย เราก็ต้องหาแนวความคิดที่ว่าปลูกพืชที่มันอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้ ก็เลยทดลองทำ
อืมค่ะ
มาถึงตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะ
แนวคิดตอนแรกค่ะแบบคิดยังไงว่าเออต้องทำแบบนี้ต้องอ่าอ่ามีต้นนั้นต้องปลูกอันนี้อะไรพวกนี้
ไม่ไม่อันนี้เราคิดว่า ปลูกง่าย แล้วก็กินง่ายขายง่ายเราคิดว่าแต่ว่าเราไม่ปลูกอย่างเดียวเป็นเป็นคล้ายๆไรนาส่วนผสมเพราะถ้าปลูกเชิงเดี่ยวนี่
อ๋อค่ะ
มันเป็นฤดูกาล
อ๋อใช่ค่ะ
ต่อไปมันก็พอหมดฤดูมันก็ไม่มีอะไรแต่เราก็ตรงนี้ไหมที่มีหว่านผักบุ้งคือพอฝรั่งหมดรอบเรายังมีผักบุ้งได้กินได้ขายปลูกถั่วก็ได้กินได้ขายไปเสร็จแล้วมันจะเข้ารอบมันไปเรื่อยๆ
ใช่ อืมใช่ ก็คือ ครบ ทุกเทศกาล
พอผมพูดพืชล้มลุกจะปลูกได้เกือบทั้งปีที่ปลูกได้ประมาณสักเจ็ดแปดเดือน
ของผลไม้อะ
น้ำน้ำท่วมแล้วเนี่ยหมดหมดนี่ก็ไม่ปลูกแล้ว เพราะว่าน้ำมาแล้วก็ไม่ทันแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อเพราะว่าเดือนสิ้นปีพอดีนะคะ
ใช่เพราะว่าเรา ต้องดูพื้นที่ด้วยว่าพื้นที่ปลูกมะละกอเนี่ยเก้าเดือนนี่เรา
อ๋อก็คือ
ต้องปลูกพอน้ำเราเราต้องเพาะไปเลยอะน้ำแห้งเมื่อไหร่ปลูกทันทีเพราะงั้นมันมันไม่ทันเวลา
อ๋อค่ะ ก็คือหมุนเวียนตลอดทั้งปี
เออลุงก็เลยคิดมันแนวนี้เพราะว่าพื้นที่เราน้อย เราจะปลูกลูกพืชพืชเชิงเดี่ยวนี่มัน ไม่ทันกินทันใช้พูดง่ายๆนะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องปลูกพืช
แต่จากที่ไปมาเมื่อกี้นี่คือแบบครบทุกอย่างจริงค่ะครบเต็มรูปแบบมากค่ะ
ไร อ่า เออไรนาส่วนผสมก็ต้องไปรูปนั้นแหละใช่ไหมเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆเราต้องใช้ และลุงมีอาชีพขับรถเมล์นี่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยไปไหมนักศึกษาก็ไม่ค่อยใช้บริการเราก็ต้องหามาแทนทางนี้แทนอะไรนี้
ใช่ค่ะคน คนก็น้อย
นะเป็นที่มาที่ไป
อืม
แล้วเราก็อายุมากแล้วจะไปขับไหวแก่ๆใช่ไหมเราก็ต้องหาทางนี้ไว้จุนเจือครอบครัวแล้วก็ก็พอได้กินได้ใช้นะ
ใช่ อย่างน้อยคือข้างหลังใช่ค่ะ
เหลือกินก็ขาย แจกบ้างอะไรบ้างไป
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนั้นเพื่อนหนูเอามาแบ่งหนูเหมือนกันค่ะบอกว่าลุงสามารถให้มา
เออใช่แล้วลุงก็ที่ว่าทำนี้เพราะว่าเรามีปุ๋ยพวก งัวโครงการราชดำริมาที่เขาแจกจ่ายชุมชนเราก็
อ๋อค่ะ
เอางัวมาเอาอยู่งัวแล้วก็งัวมาเลี้ยงให้เราไม่เลี้ยงให้เพื่อเลี้ยงแต่เราที่งัวเราขอนะใช่ไหมแต่เราดูแลรักษาคอกรักษาความสะอาดแต่เราขอเราก็เอามาใส่ผลไม้มันก็ประหยัดปุ๋ยเคมีไป
อ๋อค่ะ งามด้วยค่ะ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ลุงหันมาทำด้านนี้เพราะว่า เราไม่ใช้เคมีมากเพราะเคมีมากเวลาน้ำท่วมเวลาน้ำมันลดเนี่ยมันจะเหลืองมันจะตายแต่ว่าถ้าใช้ชีวภาพเนี่ยมันจะไม่ค่อยตาย
อืม
มันจะแข็งแรงทนทาน
พืช พืชก็
อ่าทนทาน
ไอ ผักบุ้งนี่ใหญ่มากค่ะ
อืมใช่ใช่แต่ว่ามันจะเห็นผลช้าหน่อยใช่ไหมสามเดือนแรกนี่ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นจริง
อืม แต่ว่าเราก็ปลอดปลอดภัยด้วย
เออใช่ใช่
ปลอดภัยทั้งคนคนซื้อคนที่ว่ามาซื้อทั้งคนขายอะ
อ่าอ่าอ่าถึงว่าจะมาบางทีมันจะไม่ค่อยสวย
ค่ะมันแต่
อ่าแมลง
แต่มัน
คุณภาพแน่นอนค่ะ
มันเออเพราะมันมันมันสู้
สุขภาพกว่า
โรคไม่ได้
เพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โรคเยอะค่ะที่มาจากสารเคมีทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวนี้
เออใช่ แล้วแถวนี้ป่ายางไม่ค่อยมีเออเราปลูกนี้ได้ต้องมีป่ายางนี่เราปลูกไม่ค่อยได้เลยนะยางโรคมันเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมยางผลัดใบจะไปไหนมันก็มาหาเราแต่ตรงนี้มันไม่มีมีแต่ปาล์มปาล์มก็มี
มันมาเราก็
โรคบ้างพวกอะไรหนอนหัวดำอะไรทำนองนั้นใช่ไหม
ทน ทนทนโรคกว่าค่ะ
อ่าก็มีบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ มันก็มีการสุมไฟมั่ง ถางมะพร้าวแล้วก็เผาบ้าง
อืม อ๋อค่ะ
พอเผาไปมันก็ยังไล่แมลงได้อีกแต่เราก็ต้องดู เวลาหน่อยที่จะเผาเผาพร่ำเพรื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูลมดูอะไร
ครับ
ที่ลุงมีความคิดอยู่เนี่ยว่าเออ บ้านเราอยู่แบบนี้เราจะไปปลูกทุเรียนเหรอราคาดีมันก็ปลูกไม่ได้มันก็ตายหมดน้ำท่วมใช่ไหม
น้ำท่วมค่ะมัน
เราก็ หันมาที่ว่ามันปลูกผัก
แต่ว่า อ่า
ไอ้เลื้อยคลานพวกนี้มันก็ยังได้
ใช่ค่ะ เป็นบ้านต้นแบบได้ได้เลยค่ะจริงๆก็คือมีครบทุกอย่างทั้งแบบผักสวนครัวทั้งผักไอ้นี่ด้วย
เออ อืมมึงลุงก็เข้าโครงการ แกงแกงส้มหม้อเลยไม่ต้องซื้อเลย
ครบเลยค่ะอยากกินได้อาหารอีสานอาหารใต้
อ่าได้ได้ได้
<chuckles>
ครบเลย
ส้มตำ
ต้อง
กุ้งก็เอามาจากในบึงอะกุ้งกุ้งสด
อ๋อ
เอามา แฟนแฟนลุงเอามาเอามาต้มเอามาตากเอามากุ้งแห้ง
อืม
อ่า
อ๋อ
แล้วเอามาตำส้มตำกิน
ปลาก็ใน
ได้เก็บไป
ปลา
นะ
ได้นานเหมือนกันนะคะ
มีเออถ้าเราอยากกินแต่ว่าลุงไม่ค่อยทานปลานี่เท่าไหร่
ครบค่ะ
ทานทะเลเยอะแต่ก็ แต่ว่ามันก็มีแล้วเวลาโครงการเขามาเขามาปล่อยแล้วก็ ขอก็ก็ให้แล้วก็ปล่อย
อืม
น้ำท่วมก็ไปบ้างไม่ไปบ้างก็อยู่เออใช่
ใช่ค่ะ
ชีวิตหลังเกษียณนี่คือสบายแล้ว
เออ
ครบชุดแล้วนะตอนนี้
คนเราก็กินนั่นนะ
ค่ะ
กินแค่ มันไม่มีอะไรมากแล้ว ผมจะเน้นไปทางชีวภาพเนี่ยลุงทำไว้ นี่ให้ดูก่อนให้ดูก่อน ลุงใช้นี่ชีวภาพผลไม้ ฮอร์โมนเนี่ย
อ๋ออันนี้ลุงใช้เป็นอะไรบ้าง
พวกผลไม้หลายๆอย่างพวกหน่อกล้วยพวกเนี้ยหน่อกล้วยพวกสับ
อ๋อมะละกอพวกเนี้ยอ๋อ
พวก พวก สับปะรดพวก ถั่วเหลืองอะไรเนี้ย
อ๋อค่ะ
เอาดูถ่ายดูไหมอะไรเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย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 ที่ที่ใช้ในสวนผลไม้เนี่ย
อืม
ปุ๋ยปลาอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวลุงก็ต้องเอาขี้วัวมากองหมักไว้ตรงนี้
อ๋อค่ะ
นี่ นี่ผักบุ้ง เห็นไหมเดี๋ยวเย็นก็ถอนแล้ว นี่สวนฝรั่ง นี่ของลุง
ส่วนฝรั่งที่เพื่อนหนูกินแน่เลย
เออเคยเอาไปให้มั้ง นี่กระท่อมปลูกเลยนี่ผักกระเฉดเนี่ยมีพวกนี้ก็ขายได้เนี่ยผักกระเฉดภาคกลางผักกระเฉดมีนมเห็นไหม ในเนี่ยปลา
เพื่อนหนูเอามาให้หนูวันก่อนค่ะว่าลุงสามารถให้มา
อ๋อนี่นะนี่สวน คือเอางัวหลวงมาเลี้ยงก็ แจกคนจนอ่ะแล้วก็เราก็ก็เอาไปเอาขี้งัวมา มาลงในนี้ เนี่ย เคมีก็มีบ้างดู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 ขี้งัวงามไม่งามอนุบาลใหม่เห็นไหม เดี๋ยวพอฝรั่งโตเราก็ต้องเลิกครับ
อ๋ออันนี้ผักบุ้งที่ลุงบอกเมื่อวานนั้น
เออเออดีแหละถึงพรุ่งจีนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ทำไม่ขายแล้วเดี๋ยวมันหมดได้
อืม
อันนี้มะนาวนี่ไหมอันนี้ของโครงการหลวงที่เขามาแจกลุงก็ปลูกปลูกไว้แต่ลุงจะไม่ปลูกในปล่องถ้าปลูกในปล่องแล้วรากมันไม่เดิน
อ๋อค่ะ
ดู มันจะลกลุงรังนี่อ่ะเพราะว่าอันนี้อะไรตำตำบึงเราก็เก็บได้เนี่ย
แต่ว่ามีครบเลยนะ
เออมันครบมาดูเลยครบไหมคุณลุงนี่ฝรั่ง เห็นไหม น้ำขี้งัว นี่
อืม
ในถั่วนี่ไม่เคยฉีดยา ใส่ปุ๋ยใส่นี้อย่างเดียวนี่เห็นไหมของลุงครบ นี่น้ำขี้งัว หมัก แล้วจะใส่แล้วก็ใส่สักแก้วหนึ่งใส่ก็ ร้อนแล้วก็ราดแล้วก็น้ำฉีดผสมเลย
อ๋อ
อืม
ระวังคันนะ อันนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์
ถั่วสวยมากเลยค่ะ
เออเห็นไหม นี่เขาว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่เนื้อที่เนื้อที่สามไร่เอ้สองไร่สามสามงานไม่กี่ตารางวามะพร้าวนี่ของเราจนฟาร์มไม่ใช่มะพร้าวนี่ของของลุง
อืม
เนี่ยมะพร้าวนี่ด้วย หน่อไม้ไผ่หวานก็มี มี อันนี้จะเน้นทานพืช ตัดตัดทางนู้น แต่ของผู้ใหญ่ก็ปลูกมะนาวอย่างเดียว
อืมเมื่อกี้ข้าวไปเอ็ดเลยค่ะเมื่อกี้ อืม
กระท่อมสวยไหม
สวยค่ะ
ลุงขายได้วันละสองสามร้อยได้เลย
อู้ใบใหญ่มากค่ะ
นี่ต้นในยาวไม่เห็นแล้วปลูก
อืม
คือเราเราอย่าไปโค่น
ก้านแดงครับก้านแดง
ของที่ปลูก เกิดไม่มีใครซื้อแล้วก็โค่นทิ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก้านเขียวเดียวก็เละ
<chuckles>
เนี่ยขายได้หมดนี่ไผ่กิมจูนี่ไผ่หวาน
อืม
อันนี้อันนี้กล้วยกล้วยไข่เรากำลังปลูกอยู่
อ๋อค่ะ
เนี่ยเนี่ยขายหน่อไม้หน่อใหญ่ๆอ่ะอันนี้หน่อเล็กไผ่หวาน เนี่ย
อันนี้คือแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยอะ
เออเหมือนที่ไปซื้อในเนี่ยปลาเพอะ
อืม
มะพร้าวก็กินมะพร้าวเรา
อืม
เครื่องครัวเห็นไหมพริกตะไคร้มีหมดเห็นไหม ถ้าไปสวนเรียนรู้จะไม่เยอะแบบนี้สวนเรียนรู้ไม่ก็เอาเป็ดไปร้อยตัวพวกนี้กันโถ ทำเห็ดก็มีนะแต่แต่อยู่อีกบ้านหนึ่ง คือเวลาเขามาอบรมในกิจกรรมของเราจะมีวิทยากรอะไรทำทำเห็ดทำอะไรอ่ะมีพร้อม
อืม
และเห็ดเนี่ย เขาจะเขาเขาจะเผาเนี่ยพอเผาเสร็จแล้วขี้เถ้ามันเนี่ยมาใส่พวกนี้มันจะฆ่าเชื้อรามันก็วงอยู่ในวงจรของของโครงการ
อ๋อ หมุนการหมุนเวียนใช่ไหมคะ
เหมือนหมุนเวียน
ใช้ให้เต็มที่ <chuckles> คุ้ม
ก็ลุงไม่ได้ลงทุนเลยมากเลยเนี่ย ลุงขับรถเมล์ด้วยนะ
อืม
เป็นรถซ่อมอยู่สองสามหมื่นแล้ว
อืม สองหมื่น <chuckles> ได้ไหม
สองสามหมื่นได้นะเดี๋ยวว่าว่าว่าพรุ่งนี้เสร็จเนี่ย
อืม
ร้อนหน่อยลูกเอาไม่ได้ร่มมาเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยพระชิงจันทร์
ปกติก็เข้าฟาร์มอยู่แล้วค่ะ <chuckles> ตักเล่น
เนี่ยผักบุ้งแก้วที่ไปกินยันตาโฟนี่นี่นี่
อืม
อ๋อ
แก้วยันตาโฟ ก็ถามว่าทำไมรกเพราะว่าเราต้องปิดหน้าดินเดินนิ่มไหม
นิ่มค่ะ
ที่ที่เป็ดเลย
อืม
<chuckles>
อันนี้ไอ้ขี้เป็ดนี่คือของ
เอ้ยไม่ที่เป็ดที่งัว
อ๋อใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ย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 นี่แก้วยัน งามไหม
งามค่ะ
เนี่ย
ขึ้น
ใหญ่มาก
ตัวบุ้งบุ้งประเทศจีน
อืม
ซื้อซื้อทางออนไลน์
<chuckles>
มันลงมะนาวลงหมด
ไฮเทคมากค่ะ
มีหมดโอเคที่พวกกูนี่ขี้งัวนี่เห็นป่ะเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ใส่ผานี่เลย ทุเรียนยังปลูกอะปลูกต้นนึงจะมัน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 ปลูกไม่ได้มันมันคือน้ำ
อืม
มีหมดนี่ อันนี้ ฝรั่งขี้นก
อืม
เนี่ยอันนี้สะเดาลูกมีโค่นลงเยอะนี่สะเดานี่เขาเก็บปีหลายพันบาทสะเดามันกินดิบมันเนี่ย
อืม
ในทุเรียนยังปลูก เนี่ย ต้นฝรั่งแก่แล้วตัดบ้องเอาเผาฟืนได้ถ่านขายแล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
ครบมั้งลูกครบไหมเกือบครบยักเกือบแล้วนะเหลือแต่ปลานี่ปลาอยู่ในน้ำเอาไม่ได้แต่จะจะมาดูที่จับขายไม่อยู่ของโคกหนองมีอีกเนี่ย
นั่น คุบเกือบแล้ว
เนี่ยลุงก็เอาฝรั่งที่ว่าต้นมันใหญ่แล้วอ่ะ บ้องแล้วต้องเผาถ่านใช้ด้วยแล้วก็ขายด้วย
อืม
มีแค่บ้านลุงก็ครบแล้วอ่ะที่จริง
ฮะ
<chuckles> เพราะแค่บ้านลุงก็คือครบแล้วค่ะ ครบองค์ประกอบ
นะ เตาถ่านยังมีเห็นไหมเหลือเตาอังโล
<chuckles>
เขาถามว่าทำไมปล่อยรก เพราะเวลาฝนตกถ้าเราถ้าเราปล่อยอย่างนู้นน่ะดินมันจะทรุด ถูกไหม
จ้ะค่ะ
ลุงลุงลุงจะไม่ฉีดยา เนี่ยที่ที่งัวเดี๋ยวลุงก็ต้องเอามาทิ้งตรงนี้ไม่แห้งแล้วก็ไปใส่
อืม
ในเครื่องพ่นยา แต่ก็ถามว่ายาฆ่าแมลงมีมั่งต้องมีไม่มีไม่มีไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้แมลงแข็งแรง
เออนี่อันนี้มะพร้าวน้ำหวานอันนี้มะพร้าวน้ำหอมหัวร่องลงไว้
เสียงเป็ดเสียงห่านนะคะ
เสียงอ่านหน่อย
เนี่ยปลาเยอะนี่เนี่ย
อืม นี่วันลั่งปีไหมหนังจองปลา
มานั่งเออมานั่งวิทย์หนองค่ะ
บิดไปหมดแล้ว
เนี่ยน้ำน้ำน้ำจะข้ามคันแต่เราลุงเลยก็เลยว่า
อืม
จะไม่ค่อยฉีดยายายาหญ้าเห็นไหม ฉีดในทางเดินจากบนคันจะเอาไว้เพื่อรักษาหน้าดิน ซึ่งตัดหญ้าอยู่นู่นเลย เนี่ยลุงจับอย่างเงี้ย แล้วน้ำน้ำแล้วน้ำมาล้นคันนี่ไหมกันไว้มันได้ไม่พัง เนี่ยในเนี่ยปลาเยอะแยะ เดี๋ยวเช้าน้ำก็เต็มแปะเลยอะ เนี่ยลุงฉีดแถวนี้แถวนี้ยังไม่ค่อยฉีดยาไหม รักษานิเวศไว้ ใช่ไหมก็เรียกนิเวศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมูหมูลุงจะไม่เลี้ยงเพราะว่า พื้นที่นี้เป็นเขาเรียกอะไรพื้นที่อิสลาม
อืม
อ๋อค่ะ
เขาเคยเลี้ยงหมูก็เวลามันจับจับมันขายมันร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยก็อย่าไปเลี้ยงเลี้ยงแล้วเราขายมันก็สงสารมัน
ใช่ค่ะ
เอออย่าไปเลี้ยง ซื้อกินดีกว่า หมูหลุมเราเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้น้ำมันท่วม
ใช่ค่ะ
งัวต้องเลี้ยงฝั่งโน้น เนี่ยขี้ขี้งัวไปขนมา
อืม
นู่นลูกโยต้นโยเหรอคะ
ไหน
เออมัน
เออยอ
อืม
ตังทั้งเพเนี่ยขายได้หมดแถวนั้นเลย นี่
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวมาถามข้อมูลก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูข้อมูล